ERK PLAY Chanal สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ TAXI WORK ก็คือขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารนะครับ เป็น job นะ เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า TAXI WORK หรือขับแท็กซี่ส่งผู้โดยสารนั้น เป็นงานที่มีรายได้หลักพันหลักหมื่นแค่นั้นนะครับ ก็คือไม่เยอะนะก็สำหรับขับเล่นตามเทศกาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเทศกาลพอดีนะ สัปดาห์นี้ก็คือมีคูณ2คูณ4อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันเลยนะครับนะอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือแท็กซี่คันเก่าของกระผมนะครับ แท็กซี่ที่เราจะขับนั้นเป็นงานสุจริตนะครับท่านผู้ชมในเกมนี้มีงานสุจริตอย่างอื่นอีกบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่อันนี้เป็นงานสุจริตนะเราสามารถมาขับแท็กซี่ได้โดยมือเปล่าเลยนะครับนี่ผมก็มามือเปล่าไม่ได้ถืออะไรมานะครับนี่นะแท็กซี่ผมนะคันเก่าใช้ไม่ได้แล้ว ผมก็มาแอบข้างหน้ากลัวคนเห็นอายนี่นะ อันนี้ก็มาแบบไม่มีอะไรเลยนะ มือเปล่านะครับแล้วก็เข้าไปเลยนี่นะครับ มันก็จะให้เริ่มงานเลยนี่นะครับนะโอ้โหนี่เห็นรถคันเก่าผมเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ไม่ใช่แล้วนะอ่ะไปท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแบบที่ไม่มีรถนะ ก็คือมาที่อู่ หรือมาเช่าที่อู่นะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำท่านผู้ชมต่อไปนะครับ
Hi. Let's go, please.
Yes madam ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม อุ๊ย อะไร อุ้ย อะไร นี่นะครับท่านผู้ชม ที่มุมขวาล่างนะ จะเห็น 472 เหรียญ อันนั้นเป็นค่าแท็กซี่นะครับ ก็คือค่าเดินทางค่าไปส่งนะ ค่าโดยสาร อ่ะ ก็เลยค่าโดยสาร ชนเล็กชนน้อย ส่วนข้างล่างจะเป็นทริปนะครับ หรือทิปนั่นเองนะครับ 3,958 ตอนนี้ลดลงไปแล้ว เนื่องจากขับช้าไป ทิปก็จะแล้วแต่ผู้โดยสารนะครับ ก็จะเริ่มต้นประมาณ 2-3 พันเนี่ยแหละ ประมาณ 2-3 พัน 3,000 เนี่ย นะ คนแรกก็ทิปก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราขับชนหรือขับแบบไม่พอใจแบบขับแบบย้อนศรหรืออะไรอย่างนี้ หรือเลี้ยวสวิสวาร์อะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ พอเรารับผู้โดยสารคนต่อไปนะครับ ทริป หรือทิป ก็จะเพิ่มขึ้นโดยมีพื้นฐานเพิ่มขึ้นอ่ะแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไปจนถึง 6-7 พันอะไรอย่างนี้นะครับ ไปจนถึงรับผู้โดยสาร 10 คนนะครับ มันก็จะแม็กซิมัมนะ ถ้าเกิดว่าเรารับคนที่ 11 12 อะไรอย่างเงี้ย ทิปมันก็จะสูงสุดอยู่ประมาณนั้น นะครับ อันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเลยถึงที่พอดีนะครับ อ่ะ นี่นะ ไอ้ไหนดูมาดามนิดนึงสิ โอเค มาดามยังอยู่นะ โอเค โอเค ไป เราก็เลี้ยวเข้าไป ส่งมาดามนะครับ นี่นะ งานสุจริตของพวกเรา นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองรับให้ดูอีกคนหนึ่งนะสำหรับแท็กซี่ที่มาจากอู่นะ อ่ะ รับงานต่อไปเลย
Take me home, take me on a ride. I about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now. Na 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 na. I got a good feeling. Na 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 na. I got a good feeling.
สวัสดีครับ คุณผู้ชาย ขึ้นมาได้เลย
Gotta hold on to it every moment.
ไปไหนครับ
Diving
ก็ yes sir โอ้ดูจริง
to it like my love
ดุจริงดุจัง
is an
เอาละ คุณผู้ชาย
ocean. It's
จอมดุไปกันเลยนะครับ
overflowing. I swear it's golden, so good that I'm rolling. Baby, you make Me crazy. I'm seeing roses.
คุณผู้ชายยังไม่ตกใจอะไรนะ นี่นะครับท่านผู้ชมทิปก็ตอนเริ่มต้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 4,000 กว่านะ คนที่แล้ว 3,000 กว่าอ่ะ คุณผู้ชายแบบโอ้ อย่าขับไปคุยไปสิ นะกูอะไรอย่างงี้รำคาญว่างั้นเถอะ อ่ะงั้นไปเลยลุย
Baby, just maybe you save me. Home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take
Yes Yes sir เป็นไงครับท่านผู้ชม ถึงที่หมายสบายผิดกัน นะครับ
Take me home, take me on a ride. I got a good lighting up your eyes. Take me home,
นะครับท่านผู้ชม ขับรถรับผู้โดยสารนะโดยการแบบมามือเปล่าเลยมาที่อู่นะแล้วก็ขอเฮียเขา ขับรถหน่อยของานทำนะผมลืมบอกไปนะวันนี้ผมก็เอาโทรศัพท์เข้าอีกวันนี้ผมก็สวมวิญญาณเป็น ทองพูนนะครับทองพูนโคกโพนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็เป็นคนดีนะครับนี่นะครับก็คือมามือเปล่านะแบบไม่มีรถแล้วก็ไปขอเฮียมาขับรถนะก็ได้ไปประมาณนี้นะครับก็พอถึง10คนเนี่ยทิปมันก็จะไปสูงสุดประมาณสัก 7,000 อะไรอย่างงี้ 7,000 กว่าอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็คนต่อๆไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อไป จะเป็นการขับรถแบบที่มีรถแท็กซี่ เป็นของเราเองนะครับที่ไม่ต้องไปอู่ ไม่ต้องไปหาเฮียนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องไปอู่นะไม่ต้องไปหาเฮีย เราก็แนะนำรถก่อนนะครับก่อนอื่นเราก็ไปดูซื้อที่เว็บนะครับ ที่เว็บ วอสต็อกนะครับอ่ะไปดูกันเลย นี่นะครับโอ้โหตกใจหมดเลย นี่นะครับราคา 487,500 นะครับ อันนี้เป็นราคาปลดล็อกแล้วนะครับถ้ายังไม่ปลดล็อกก็จะประมาณ 500,000 600,000 อะไรอย่างนี้นะครับก็คือต้องไปขับ รถส่งผู้โดยสารมาเนี่ย กี่รอบไม่รู้แล้วก็จะปลดล็อกนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับ ให้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก่อนไหนทำไมต้องก่อนอื่นเราต้องโทรหา เพกาซัสก่อนนะครับ
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Yes อ่ะเลือกไปที่ Special นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Taxi Taxi นะครับเอากดเลย
So your specialty vehicle is available for collection right now.
โอเค
We hope you're very happy, sir.
นู่น อยู่ไกลนะครับก็ขอยืมคันนี้ไปได้ไหม คันนี้ขับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วก็ทิ้งรถของเฮียไว้นี่เลยนะครับแล้วก็ไปเอารถของเรา รถของเราเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นขับจากตรงไหนก็ได้นะครับพอขึ้นรถก็ขับรับงานได้เลยนะครับเอาไปกันเลย อ่ะยืมรถละกัน ป้า ยืมรถหน่อยนะป้า โอเคป้าอนุญาตแล้ว เอา ทุบทำไมกุญแจก็เอามา โอเค โอเคมากสบายมากป้าไม่มีปัญหา ไปนะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวป้าเขาก็มาเอาคืนไปนะโอเค นี่นะครับท่านผู้ชม อ่ะมันจะมีให้กดรับงานนะครับแล้วก็กดเลย อ่ะได้งานแล้ว แล้วก็เริ่มรับงานเลยนะครับ ข้อดีของการซื้อแท็กซี่มาเป็นของตัวเองก็คือ ไม่ต้องไปที่อู่ไม่ต้องไปขอเฮียนะเราก็มาเริ่มต้นของเราเองตรงไหนก็ได้เลยโทรเรียกเพกาซัสมานะครับท่านผู้ชม อยู่นี่
Hello? Taxi?
นี่นะครับท่านผู้ชม ผู้โดยสารนะ ของรถของเราเองนะนี่รถของเราเองแล้วอ่ะขึ้นได้เลยครับคุณผู้หญิง
Hello.
Yes madam
And off we go.
Yes madam ไปกันเลย3 กิโล กว่าๆนะ ผมชอบขับ นอกเมืองมากกว่านะ มันจะไม่ต้องติดขัดอะไรรถอะไรในเมืองมากมายนะครับ ก็คือนอกเมืองรถมันน้อยกว่านะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ มาดามก็เริ่มให้ตั้งแต่ 4,000 นะครับเมื่อกี้ 4,200 มั้ง ไม่ทันดู ค่ารถ500เป็นชีวิตจริงก็รวยนะครับเพราะว่า คูณ35 บาทโอ้รวยจัง อุ้ย ชนต้นไม้มาดามโอ้โห I'm sorry
Me crazy.
หน้าบี้เลยนะครับ หน้าบี้เลย
I'm seeing roses, baby. Just maybe you save me.
เหลือ 3,800 เลย
Take me on a ride. I got a good feeling
อุ้ย โมเดโมอยู่
about the colors
มาดามไม่ตกใจนะครับ
lighting up your eyes. Take me home,
Thank you. Thank you so much.
take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine. Take me home, take me on a ride.
ก็ยังมีรถอีกรุ่นหนึ่งนะภาพประกอบ นี่นะครับ ก็คือรถแท็กซี่ที่ custom ได้โดยเราจะต้องมีผมก็เรียกภาษาชาวบ้านนะว่าเวล Arena War ถึง 25 ซึ่งกับผมนั้นยังไม่ถึงผมเพิ่งเวล9เองใน Arena ไม่ค่อยได้ไปเล่นนะครับ ก็เลยไม่ได้มารีวิว ก็คือไม่มีนั่นแหละ เอาละคราวนี้ก็จะมาถึงพระเอกของงาน นี่นะสองคันนี้ก็คือรถคลาสสิกที่เอาไปแต่งลายแท็กซี่แล้วสามารถไปรับผู้โดยสารได้นะครับท่านผู้ชมครับสองคันนี้นะ ที่เราจะต้องทำก็คือซื้อรถแล้วก็ปลดล็อกลายนะครับอ่ะไปดูกัน คันนี้ซื้อได้ที่ไหนอ่ะเปิดดูเลย นี่นะครับ ตกใจหมดเลย 1,250,000 วิลาสเออูโดลานะครับ หรือวิลาสเออูโดลานี่นะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ 1,250,000 สำหรับรุ่นนี้ที่จะต้องปลดล็อกต้องไปกระโดด stunt jump 10 รอบก็จะปลดล็อกลายแท็กซี่ แล้วก็เอาไปรับผู้โดยสารได้นะครับ ตอนแรกโอ้โหผมไปเหนื่อยมากเลยเนี่ย ผมเพิ่งไปทำมาเมื่อวานนี้เอง จนถึงวันนี้เลยต่อเนื่อง ก็คือผมเอารถคันนี้ไปกระโดด stunt jump กระโดดอยู่นั่นแหละ กระโดดแล้วกระโดดอีก complete แล้ว complete อีก ก็ไม่ได้สักทีนะครับ ก็คือตอนแรกเลยเราต้องเอารถที่เป็นรถแท็กซี่ ที่รับผู้โดยสารนะ กดรับผู้โดยสารแล้วก็ไปกระโดด stunt jump ที่เดียวกันก็ได้10 รอบ ก็ปลดล็อกเลยเอามาแต่งลายแล้วก็ไปรับผู้โดยสารได้เลยนะครับนะคันนี้นะอ่ะตอนที่ผมไปปลดล็อกมาก็ผมก็ไปกระโดดประมาณนี้นะอ่ะภาพมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
Sweet Jesus!
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็กระโดดเหนื่อยเหมือนกันนะผมไปดูใน YouTube มาเขาบอกเอาง่ายๆกระโดดง่ายๆก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเล่นทั้งวันเลย แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ นี่ก็ถือว่าเป็น พระเอกสุด นะเป็นพระเอกสุดเลยสวยงามนะคันนี้เป็น2ประตู เป็นแท็กซี่2ประตูคันนี้ยัง4ประตูนะคันนี้ชื่อ eudora นะ4ประตูส่วนคันนี้นี่2ประตู คันนี้มีชื่อว่า broadway นะครับวิธีการปลดล็อกลายของคันนี้ก็คือไปทำ ภารกิจ ส่ง ผู้โดยสารนะแท็กซี่ส่งผู้โดยสารเนี่ย50รอบ นะครับง่ายๆเลย ก็คือแค่ไปส่งนั่นแหละ50รอบ ผมก็ไปทำมาทั้งคืนทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อคืนยันวันนี้เลย50รอบนะครับโอ้โห ง่ายๆแต่ เหนื่อยมากเลยนะครับ ดีนะก็คือผมทำเมื่อวาน20แล้วก็วันนี้อีก20กว่าๆอะไรอย่างนี้ก็ปลดล็อกได้เลย นะก็ภาพประกอบดูความเหน็ดเหนื่อยของผมมา
I'm not a tourist, so no long routes, yes? What the? Thanks.
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
อ่ะก็ดูกันไปแล้วนะครับ ก็ ปลดล็อกกันไปนะปลดล็อกกันไปแล้วก็เอาไปขับรับผู้โดยสารได้เลย เดี๋ยวผมจะ เข้าไปแต่งตรงที่ปลดล็อกให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปขับรับผู้โดยสาร ใน Public เลยนะครับดูว่าจะไปรอดแค่ไหนนะลองดูไปลองแต่งดู นี่นะครับตรงลายนะอันนี้ผมก็ ปลดล็อกไปแล้วก็เลยไม่มีบอกเขาก็จะบอกว่าสำหรับคันนี้ ก็ให้ไป รับผู้โดยสาร50 คนแล้วก็ปลดล็อก ก็ใช้งานได้เลย ส่วนคันนู้นเออูโดล่าก็กระโดด stunt jump 10 รอบก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ เอาแท็กซี่ขับนะ อย่าลืม
Too long. What did you think would happen when you're cold to me? Turning back to back, the nights were so empty. Yeah, clothes they smell so fine. Your face.
นี่นะครับเดี๋ยวเราดูความสวยงามมันก่อนนะก่อนที่เราจะไปลุยข้างนอกเดี๋ยวลุยข้างนอกมันก็จะ เละเทะกันไปเลยนะครับสงสัยนะเราก็ดูความสวยงามแบบเลี่ยมๆก่อนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะให้ดูแท็กซี่นี่ดูรถนี่ก่อนนี่ โฟกัสนะครับมีลำโพงอ่ะแถมให้ท่านผู้ชมดูนะแล้วก็รถตรงนี้ทั้งหมด เป็นรถ drag นะรถ drag ผมเอามาจูนนะครับก็คือปรับไอ้พวกความเร่งลดลงมามันจะได้เข้าเกียร์แบบ เขาเรียกอะไรนะกดได้แบบไม่เร็วจัดนะเข้าเกียร์ทันนะว่างั้นเถอะนะนี่นะรถ drag นะลองไปเล่นดูนะเดี๋ยวผมแต่งเสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะมารีวิวนะครับแล้วก็นี่นะ บอกท่านผู้ชมอยู่เรื่องหนึ่ง Formula 1 ผมซื้อแบบคลาสสิกมานะประมาณเอตันเซนนา ใช่ไหมเอตันเซนนาเนาะ ที่ขับทีมพวกมาโลอะไรอย่างนี้นะก็ลดราคาท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปจับจองนะครับเอาละ ได้เวลา พระเอกของเรานะคันเล็กคันนู้นไม่เกี่ยวนะครับก็คือมีแค่2รุ่นนี้นะเออูโดรา แล้วก็ broadway นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวใช้คันนี้ไปนะเดี๋ยวสำรวจ เพื่อนร่วมเซิร์ฟก่อนนะ โอ้โหมี2หน้านะครับ หน้านี้อุ้ยมี-3อะไรเนี่ย-3 1,400 1,400มี2โอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติก็กดออกเลยนะครับท่านผู้ชมไปกันเลย
Oh my God, I can't believe you caught me on the phone with him. I
กดรับงานเลยนะครับ งานเข้าแล้วท่านผู้ชม TAXI WORK นะ งานรับส่งแท็กซี่ ผู้โดยสารอยู่ตรงนั้น โอ้ตูมตามตูมตามกันเลยนะเมืองนี้ ขับไปก็มือไม้สั่นไปนะครับ รีบรับผู้โดยสารแล้วไปถึงที่เลยก้าวขึ้นรถขึ้นมาเลยเจ๊เร็วๆเร็วๆอ้าวลืมบีบแต่ขึ้นมาเลยเร็วๆเจ๊ เร็วสิ อ้าวขึ้นสิ เดี๋ยวโดนยิงกันพอดี ไป รีบไปกันดีกว่า นี่นะมุมสวยมุมสวย นี่นะภายในรถก็เป็นแบบคลาสสิกนะเอ้าเจ๊นั่งข้างๆเฉยเอ้าเจ๊มาอีกแล้วเหรอ เจ๊ข้างๆอ๋อนั่งได้สองคน อ๋อเจ๋งเลย โอเค ไปต่อท่านผู้ชม โอ้มาบีมันเต็มตัวยิงเรานะ ก็เราก็หลบมันให้ได้กัน โอ้ดูดิ จะรอดไหมเนี่ย ส่งเจ๊ได้อะชีวิตเจ๊สำคัญที่สุด ต้องโยกด้วยเจ๊ อย่าหักติ๊บผมเลย ผมเสี่ยง แจ่มมากเจ๊รอดหนึ่งโอเคนะ หลังเจอกันใหม่ ปิดประตูดีๆก่อน ปิดสิ ฟับมาให้ อ่ะ คนต่อไป อย่ามายิงลูกค้าเรานะ โอ้เยอะ Yes sir ไป ซิ่งเลยแล้วกัน อุ๊ยขับรถผ่าน เอาละ ผู้รอดชีวิตคนต่อไป เอ้ย แค่นิดเดียวเอง Yes sir สองคนแล้วได้มา 8,900
I got to pick up not too far from you. Sending you the address now.
ว้าวเจ๊ละ มันสะดุ้งเลย Hi สวัสดีครับ โอเคไปกันเลย Yes madam ไป อุ้ย โอ้ I'm sorry
Oh my God, I can't believe you caught me on the phone with him. I guess it's just the way it was supposed to be. Just felt like it was running thick in here for me. I must admit there was something in the way you looked at me. You were a mess and you know that. So take the blame, you were never mine. Too long.
ว้าว ถึงเร็วซะงั้น
When you're cold to me, turning back to back, the nights were so empty. Yeah, clothes they smell so fine, your thing.
Come on, do me a favor.
You must admit that you love that. You know
นะครับท่านผู้ชม
the worst thing
สำหรับวันนี้
about fakers.
รายการ GTA Tour ช่อง ERK PLAY ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ มีเพื่อนมาแล้วด้วยเนี่ย โอ้ต่อยทั้งปีอะโถเอ้ยน่าเบื่อจริง สมองคิดแต่จะต่อย น่าเบื่อจริงเลย นะครับท่านผู้ชม รายการ GTA Tour ช่อง ERK PLAY ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นรถดีกว่า จอด